เออเจ๋วเลย
บ้าน
เออใครมั่งมา เป็นภาพเก่าเลยนะ เดี๋ยวแพนมาอ่ะครับตามมาฮะ นี่ที่มาเจอภาพภาพหนึ่งนะเป็นภาพที่เก่านะครับเดี๋ยวดูตอนนี้เวลาหกโมงไม่ใช่นะฮะในค่ะ อันนี้เป็นภาพบ้านหลังนี้นะประมาณนะฮะท่านผู้ชมดูครับ ภาพเก่านะฮะผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องถามที่รู้ที่มานะครับเดี๋ยวจะไปหาคนที่ที่รู้ว่า ทีมงานจะเดินมากมันกล้องมันเยื่อม <laughs> ไม่รู้ว่ามีใครบ้างนะครับพี่น้องใครบ้าง นะภาพวันนี้นะ ครับนี่ก็บริเวณต่างๆนะครับ นี่เป็นหลังนี้อ่ะ เข้าไปดูสิครับทีมงานอ่ะตามเข้ามา ให้ไรให้ไร อันนี้ที่เขาอันนี้นะ เบี่ยงมานี่เบี่ยงมานี่ อืม โอเค เอาไปเก็บปากทางนะ นี่สมัยก่อนนะ
ลุงอยู่อยู่งี้ตั้งแต่เด็กเลยป่ะ นะลุงอยู่นี่ตั้งแต่เด็กเลยป่ะ ดูสิ
เออ